ผมไม่เอาแล้วขี้เกียจครับ
นอนเปรย์แล้วคือนอนตรงนี้
นอนเปลนอนไหนนอน หมดนะครับพี่
เรื่องว่าทีเดียว มันเป็น
ก็มัดไว้เฉย
ลุงอย่าไปส่งไปทั่วนะลุง
นี่ส่งอันนี้ถ่ายทอดสด
ฮะ
ถ่ายทอดสด
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม
รู้ครับ
ปปสนะครับพอดีน้องเขาไป
ครับ
ไม่มีหรอกพี่
เอาสายไฟเข้ามา
เวลาผมเข้ามาเอาเองตรงเลย
เขาเห็นอยู่ครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับอันนี้มันก็แค่สายติดที่เล็กๆของผม
รักของเข้ามาเนี่ยผมตามมาลุง
ที่ เก็บไว้ ที่หอผมก็มีพี่
นี่
ที่หอก็
มีหมายค้นมีหมายอะไรมั้ง
ไม่มีหมายลุงจับมันเนี่ย
เพราะว่าผมใช้อำนาจเจ้าหน้าที่ปปสนะครับเดี๋ยว
เพราะเดี๋ยวคุยกัน ก็เดี๋ยวคุยกัน
ขอดูบัตรข้างในหน่อย
ไม่มีหรอกเนี่ย
เนี่ย
เอาเลย
ขอดูบัตรข้างในก่อนบัตรข้างใน
ลุงผมสารวัตรสืบนะครับ
ไม่มีอะไรครับ
ใช่อ่ะ
ครับครับ
มาเดี๋ยวถ่ายที่กลางเสื้อเขาถ่ายชี้ ให้เขาถ่ายชี้หน่อยเสื้อที่เขาใส่เมื่อเช้าก่อเหตุเมื่อเช้าอ่ะ
ชี้หน่อยเนาะ เสื้อตัวนี้เนาะกางเกงตัวนี้นะ
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยลุง
โอเคครับ
แล้วมีกล้องติดตัวมามั้งไหมเนี่ย
นี่ไงนี่ครับนี่ไง นี่ไงผมทำตามหน้าที่ครับ
มันต้องมีทุกคนนะมีคนเดียวไม่ได้
ถ้าเอาผมไปเผยแพร่เนี่ยผมก็ไม่ยอมนะลุงนะ
เอาโอเคได้เลยครับ
ไม่มีอะไรหรอกลุง
เออ
ไม่มีอะไรพ่อไม่มีอะไรเดี๋ยวคุ
ฟังเขาพูดเขาเอาเรื่องจริง
ยกันได้
นี่ สืบนี่ มีบัตรปสสนี่
เอานะ
มันเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะ
นั่งชี้เลยครับ
ครับผมเป็นสารวัตรสืบตำแหน่งหนึ่งสารวัตรสืบแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ปปสด้วยครับเป็นสองอย่างเลยครับ
ครับ
นั่งไปข้างหลังสูบบุหรี่ไปได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับไปไหนนั่งข้างในเดี๋ยวมันเป็นสิทธิ์ของเองต้องนั่งข้างในต้องดูแลอย่างดี
เดี๋ยว
อันนี้ยังไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวเอานำตัวไป
ผมสูบบุหรี่ก่อน
พลิกข้างหลังให้หน่อยพี่ พลิกเสื้อข้างหลังอ่ะ
ที่โรงพักก่อน
ไม่มีอะไรหรอกพี่
พลิกข้างหลังอ่ะ
โชว์เบอร์โชว์เบอร์
เพราะมันผ่านกล้องเขาไงอ่ะ
โชว์เบอร์แค่นั้น
นั่งลงชี้ไหม
นั่งลงนั่งลงหน่อยเร็ว ชี้ก้อนนึงโอเค
นั่งเลยดิเออ
การจริงสืบก็ต้องมีหมายนะครับ
ครับ สองสาม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ไอ้บัตรปวสเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับยาพรบยาเสพติด
เดี๋ยวลุงค่อยไปหาไปคุยกับผมที่โรงพักเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยเขา
ไปอันนี้เลขที่เท่าไหร่เนี่ย
ไหนครับ
เป็นเลขที่ไหมตรงนี้
เสร็จ แล้วเชิญครับ
9/1ครับ
ตรงนี้9/1นะ
9/1 18ครับ
โอเคโอเค 9/1 18เนาะ
ธรรมดามันต้องมีหมายค้นหมายจับนะ
ไม่เป็นไรครับพอดีจังหวะที่มันเราต้องตาม เร่งด่วนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดไปมัวไปขอหมายเนี่ยอาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์เนาะ
อันนี้มันไม่เกี่ยวกันแต่เนี่ย
เกี่ยวอยู่แล้วครับลุง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุย
มันต้องมีหมายศาลหมายจับหมาย
แล้วถามเขาเองเลยถามเขาเองเลย
เดี๋ยวค่อย
ถามเลยทำอะไรมาหาลูกเลย
ถามเขาเลยครับถามเขาหรือยังคุณอาถามเขา
เดี๋ยวคุยกันครับ
ครับ
ยังครับ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ถามเขาหรือยัง
ถามยังทำอะไรมา
ถามหรือยัง
เวลาของเขามาลุง
ใช่ รักของใครอ่ะ
แค่นั้นเนี่ย
ร้านรีสอร์ทปะเนี่ย ร้านของเขา
เอาไม่เป็นไร
ไม่มาแล้วนะลุง เขาไม่มาหรอกร้านของเขา
อะไรอย่างเงี้ย
มาจนจบเลย
มันจบแค่นั้นแหละ พี่คอยคนทำที่อยู่กัน
ไม่ลงมาเดียวไป
ไอ้นี่พี่ ขอดูก่อน
แป๊บเดียว
เดี๋ยวแป๊บเดียวพอเดียวคำเดียวพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
จับมันต้องมีหมายศาลอ่ะ บัตรปปสมาจับ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ใจเย็นเดี๋ยวดูบุหรี่ก่อน
มัน
ให้สูบบุหรี่ก่อน
บัตรปปสนี่มันไม่เกี่ยวลักขโมยนะ มันต้องมีหมาย
อย่าเข้าใจผิดครับอย่าเข้าใจ
โอ้โหกฎหมายผม
สื่อสารผิด
ศึกษา
อย่าไปสื่อสารทาง
เรียนจบอะไรมา
ไม่ผิดหรอก
ผิดเขาว่าลักทรัพย์มาครับเนี่ย
อย่า
เอาให้ลักทรัพย์มาหน่อย
เขาหรือยังถามเขาหรือยัง
ลักทรัพย์มันต้องมีหมายจับอ่ะ
ผมนี่เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนผมยังไม่จับเลย
ครับ
ตัวเข้าไปสอบสวนก่อนนะครับ
เขาแค่พาไปเฉย
อ่า
ยังไม่ได้จับเลย
เขาพาไปคุย
เออ
เข้าใจผิด
แค่เขากล่าวหานี่นะมาจับเลยอะ
เขาเรียกพาไปคุยอ่ะ
อ้าว
ถามเขาหรือยัง
ไม่ได้เขายังไม่
ถามเขาหรือยังครับเขาทำอะไรมาถามเขาหรือยัง
ถามยังไม่ถามแต่
บอกพ่ออย่างเงี้ย
ก็จบเดี๋ยวคุยพ่ออยู่ที่เฉย
ไม่ใช่ว่าเขาแจ้งไปแล้วจะมาจับเลยนะ
มีหลักฐานเขาก็รู้ขึ้นมาลง
หลักฐานอยู่ไหนล่ะ
อยู่หลังรถนู่นเขาก็มีอะไรไหมเนี่ย
ตรงสายไฟนี่นั่นแหละไปลุงรถ
เดี๋ยวมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วลุง
เดี๋ยวรถผมรถไปทำไมน่ะ
ก็รถที่มันใช้ก่อเหตุนี่แหละไป
เอาใส่
ผมก็รู้ครับ
นี่เหตุการณ์ซึ่งหน้าป่ะที่มาจับเนี่ย
ข้างหน้านี่แหละคุณขายไปเมื่อกี้นี่ก็จับต่อหน้านี่แหละ
แล้วเอาไปขายไหนล่ะ ถ้าคนไหนซื้อก็ต้องไปจับคนนั้นด้วยนะ
นี่แหละ
เพราะมัน
นั่งอยู่เนี่ย ผมเงินร้อน
นี่เหรอ
ลุงมาอยู่
อันนี้รับซื้อของโจรหนักนะเนี่ย
ลูกลุง
หนักด้วยนะ
ลุงไม่ถามลูกลุงเหรอ
ลุงถาม
ก็แน่รัก ถ้าอย่างนั้นถ้ารับซื้อมันก็ต้องรับซื้อของโจร
ของโจรลุงก็เป็นพ่อของโจรครับ
เอาละอย่างนั้นถ้ามันผิดก็ให้มันผิดไปเลยอ่ะ เออไอ้คนรับซื้อของโจรมันโทษหนักนะ กฎหมายก็อยู่ในสมองผมนี่แหละหมดเลยไม่ต้องมาพูดมาตราไหน ตำรวจที่ว่ารู้กฎหมายมาคุยกับผมก็ได้
มีกฎหมายมีประเภทครับ
เออ
ทำนี่ละ
นั่นแหละ